ไปไป
เดี๋ยวโอเคโอเคโอเค โอเค โอเค เดี๋ยวเปิดมา
ไปแล้วไป
มาแล้วมาแล้ว น่า
โอ้ย
เอา ว้า
เย้
เอ้
ก็เลยก็เลยก็เลย
ยเจ้โย เอาเลยกดเลย
ก็เลย
เอา
โอ้ย
มาได้ไงเนี่ย
อะไร
นี่คือดอกอัญชันที่น้องเซนไปเก็บมา
โอ้ยเป็นกับ
เดี๋ยวเปิดเสียงโอเค นี่ดอกอัญชันใช่ไหมครับไปเก็บมาจากไหนครับ
ยายแล้ว
อันนี้คุณพ่อก็
กินกันเลยเหรอไม่ใช่มั้ง
ทำเป็นไข่เจียวให้โดยน้องเซนช่วยทำนะครับน้องเซนตีไข่ด้วยแล้วก็ดอกอัญชันใส่นะฮะใส่ ตรงกลางไข่นะครับ
ตีกันแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวกินกันนะครับ เดี๋ยวไปให้เยน่ากินด้วยนะเดี๋ยวพ่อเอาช้อนให้นะ ส่วนดอกอัญชันนี่กินได้เนี่ยเยอะ กินได้ครับแต่อย่ากินมากเพราะมันจะฉุนๆต้องไปต้มก่อน มันสีม่วง ดอกอัญชันที่น้องเส้นไปเก็บมา คุณพ่อว่าจะใช้กล้องจากโน้ตบุ๊กไปถ่าย ก็เลยใช้กล้องในโทรศัพท์นี้ถ่ายแทนนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้คุณผู้ชม ชมนะครับ ก็บอกแล้วชีวิตชีวาคนกล้ามหาเงาะและลูกชาย
มีก็เลยกลับมา
เรียบง่ายสบายๆผ่อนคลายนะ
ไอ้ตัวเนี้ยนะคะมันบินไปสำรวจ
เครื่องไม้เครื่องมือ
เมือง
ก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไร
ในคริสตัลค่ะ
นะครับ
เขาบินไปเมืองคริสตัลค่ะบิน
เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ไปเมืองคริสตัลค่ะแล้วเขาก็ไปเจอ
นะครับ
เจ้าหญิงแททาเนียนะคะคุณพ่อของแททาเนียนะคะเขาก็ชวนไปดู
ก็มีเสียงที่ต้องเส้นดู
อะไรไปอย่างเงี้ยค่ะที่เขาใหญ่มากเลยนะคะ
นี่ครับ
เมืองดอกไม้ค่ะ
ดูครับไปเก็บมา
เขาก็ไปซุ่ม
ไปเก็บดอกอัญชันนะครับ
ก็ปัด
นะครับ
กาแฟหกปัดอะไรของพ่อของแททาเนียเลยบอกว่า
นะครับ
ให้ไปหุบปีกอะค่ะแล้วเดี๋ยวน้องลินนะคะ
นะฮะ นะฮะดูครับ
การหุบปีกให้ดูค่ะ
เห็นไหมครับ
หมุนหมุนแบบก็หมุนได้
นี่ นี่
นะคะ
นี่
ลองซ้อมดูแล้วก็
นี่เป็นน้องเต้นกำลังดูการ์ตูนด้วยนะฮะ นี่จบไปแล้วคลิป นะฮะ เป็นภาพนิ่งก็มีครับ
เอลซ่า เอลซ่าเอลซ่าเอลซ่า เอลซ่า
อันนี้ภาพนิ่งครับภาพนิ่งเนี่ยไปเก็บดอกอัญชันมาเองครับนี่ครับ
บาร์บี้คอนเทเนียค่ะ
นี่ครับ
คู่มือค่ะเขา
เห็นไหมครับ
บอกว่า
ผมก็ไม่เห็นมุมกล้องนะเพราะว่า น้องเซนดูการ์ตูนอยู่นะครับ น้องเซนดูอยู่นะใช้มือถือเครื่องนี้ถ่าย โอ้โหกินใหญ่แล้วครับ เนี่ย อันนี้เป็นไข่เจียวนะครับเดี๋ยวจะ ดูท้องไข่เจียวดู มาดูท้องไข่เจียวครับ
เราแกะออกมา
นะครับ มาดูใกล้ๆเลยหัวไม่เห็นไม่เป็นไร แต่อยากจะเห็น
ตรงมัดตุ้ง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 
ว่าดอกอัญชันเนี่ย เราก็ปลูกเองได้นะฮะทำค้างทำอะไร
นะคะก็จะเป็นมงกุฎสีม่วงค่ะแล้วก็จะมีสร้อยคอเพชรแล้วตรงสะดือเขาก็จะมีปุ่มด้วยค่ะ
เนี่ยน้องเส้นเอาดอกอัญชันไปโรยข้างในนะฮะ ไข่เจียวนะครับข้างในเป็นดอกอัญชัน
ปุ่มแบบนี้
กดทำไมคะ
แต่เดี๋ยวน้องพิมจะบอกค่ะว่าปุ่มนี้มันใช้ทำอะไรค่ะนะคะ
หอม นี่เอาอยู่ในโครงการของพลิกแผ่นดินให้เป็นทอง
เพื่อนๆนะคะยังไม่ได้ดูคลิปมาริโบซ่าค่ะย้อนกลับไปดูนะคะคือมาริโบซ่าบินไปที่เมืองเพชรอะค่ะ
นะครับ
อืม
มันเป็นนะครับ
ก็บินคาเทเนียค่ะ
มีเสียงแทรกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ มีเสียงแทรกนิดหน่อย
มาริโบซ่าไปเจอคาเทเนียค่ะคาเทเนียบินไม่ได้ก็เลยต้องใช้ม้า
ใส่มานะฮะ
ค่ะตอนเด็กๆไปเจอแม่มดค่ะ
มันยังเจียวมาใหม่ๆนะครับเจียวใหม่
แล้ว แม่มดก็จับให้ปีกเขาหักแต่
ๆ
ไอ้ตัวเนี้ย
ลองชิมดูอ้ำ
บอกมาริโบซ่าว่าเขารักษาแล้วแต่ไม่เคยบินเลย
อร่อยนะครับชื่นใจ
แล้วก็ตอนสุดท้ายค่ะเขาก็บินได้เลย
ฝีมือจากลูกชายไปเก็บเอง
ทำไมถึงบินได้ครับ
เพราะว่า
นะครับ
รักษาแล้วค่ะ
ให้คุณยายกินหน่อยปะ
นะคะแต่น้องพิมพ์แต่ไม่มีปีกข้างหลังได้นะคะปีกก็ขยับขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ได้ค่ะ
ให้คุณยายกินปะ
ขยับข้างเดียวนะคะอีกข้างหนึ่งก็จะขยับตามค่ะ
เชิญครับ
ให้ดูน้องพิมก็เฉลยแล้วค่ะว่า
อีกคำหนึ่งครับ น้องเช็ด ให้คุณยายกินหน่อยให้คุณยายคุณตากินหน่อย
คือที่สะดือมัน นะคะตอนแรกน้องพิมบอกว่าเป็นวันนี้เองค่ะ
คุณยายให้ตังค์ไปซื้อซะหน่อย คุณตาคุณยายครับกินไข่เจียวที่น้องเช็ดไปเก็บมา
พอผูกกระโปรงแล้วเนี่ย กระโปรงมันก็หนีกระโปรงมันจะบ้านค่ะ
ใส่ดอกอัญชัน นะไปให้คุณยายคุณตาได้รับประทานนะครับ
โอเค
กินก็ได้ทั้งบ้านนะครับ
ก็ แบบนี้ค่ะ
นี่คือเป็นโครงการพลิกแผ่นดินให้เป็นทองคำนะฮะ
ดูว่าจะติดหรือเปล่า
ขอปิดคลิปชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ
ควาย
ก่อนที่สัญญาณจะขาดหายครับ5 นาทีครับ